ป่ะค่ะ มื้อนี้สิมาพามาทำบุญอยู่วัดหว้าเอนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณทางเข้าเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นพระแม่ธรณีมวยผมเนาะค่ะเนาะ หม่องทางเข้ากะสิมีศาลพระพรหม แล้วก็ตายายเนาะ อากาศก็สิเงียบๆ แหน่พี่น้อง บ่ค่อยมีไผมาดอก ถ้าวันปกติ นอกจากก่อนหวยออกกะสิหลายแหน่เนาะ จงเชื่อจงศรัทธา ถ้าเฮาเกิดศรัทธาอิหยังมันก็บังเกิดเบิดแหละพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮาเข้ามาในศาลา เฮาก็สิมาไหว้คุณพระพุทธ คุณพระธรรมก่อนเนาะค่ะ หลังจากที่ไหว้คุณพระพุทธ คุณพระธรรมแล้ว เฮาก็จั่งมาไหว้องค์ปู่ องค์พ่อปู่ องค์แม่ย่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบมาไหว้ปู่ขอโชคลาภบารมีวันที่ 1 ก็ได้เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดเป็นชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเซาอยู่ค่ะ สาธุ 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 สาธุนำกันเด้อพี่น้อง วันที่ 1 รัฐบาลขอให้แตกสามโตเลขธูปเนาะค่ะเนาะ จุดไว้แล้ว องค์พ่อปู่กับองค์แม่ย่าค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเลขธูปที่เจี๊ยบจุดเนาะ บรรยากาศก็สิเงียบๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังองค์เจ้าปู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปไหว้ปู่ดำปู่ขาว ไปค่ะ ขออนุญาตเด้อปู่ บ่อยากข้ามเนาะ ย่างอ้อมเอาก็ได้ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรอบๆ วัดเนาะค่ะ อันนี้คือความเชื่อเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นสันหลังปู่เพชรภัทรรัตน์เนาะค่ะ ก็สิเป็นโขดหิน โขดหินค่ะ มองลงไป ความเชื่อไผมันเนาะค่ะ แต่สำหรับความเชื่อของหนูก็คือว่าหม่องนี้คือสันหลังของปู่เพชรภัทรรัตน์เนาะค่ะเนาะ ไหลลงไป มันก็สิไปเห็น เป็นเห็นเนินหินกองๆ ขึ้นเนาะพี่น้อง จงเชื่อจงศรัทธา ข้อยเชื่อว่าถ้าผู้ใดมีแรงศรัทธา ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิบังเกิดเนาะค่ะ มีความเชื่อว่าเป็นสันหลังของปู่เพชรเนาะค่ะ ยาวมาเลย กะสิยาวไปฮอดจนสุดเขาอะค่ะ ตรงศาลน่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อน้ำทิพย์เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดว่างก็อยากให้มาไหว้องค์เจ้าปู่เนาะ ปู่เพชรภัทรรัตน์กับแม่ย่าอัญญลิน ปู่กับย่าเพิ่นมีเมตตาสูงเนาะค่ะ ไผเดือดร้อนก็มาขอโชคขอลาภ ขอเพิ่งบารมีปู่เนาะ ที่สุดแล้วก็แล้วแต่ศรัทธาบุญบารมีของแต่ละคน บุญที่สร้างมาแต่ละคนมันก็บ่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ปะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อน้ำทิพย์ ถ้ามากะแนะนำให้มาวันปกติเนาะค่ะ คนจั่งบ่หลาย อันนี้ความเชื่อไผมันเนาะค่ะ อันนี้ก็คือบ่อน้ำทิพย์ แต่บ่อน้ำแห่งนี้ก็บ่มีวันลด บ่รู้ว่าเพิ่นผุดมาจั่งใด บ่อน้อยๆค่ะ แต่ว่าน้ำบ่บกจักเทื่อ น่าสิผุดขึ้นมาแต่ข้างล่างเนาะ เห็นบ่อน้อยๆนี่ก็ ตั้งแต่มาบ่ว่าหน้าแล้งหน้าหยังก็บ่เห็นบกจักเทื่อค่ะ ความเชื่อไผมันเนาะ สามารถใช้อาบ ใช้กินได้ค่ะ ล้างสิ่งบ่ดิบบ่ดีเนาะ อันนี้ก็ความเชื่อไผมันอีกล่ะ สุดสันหลังของปู่เพชรภัทรรัตน์ก็สิเป็นศาลองค์เจ้าปู่เนาะค่ะ ก็สามารถมากราบไหว้ขอโชคลาภขอบารมีตรงศาลปู่ได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิแพนกล้องไปให้เบิ่ง เชื่อว่าเป็นสันหลังปู่เพชรภัทรรัตน์ค่ะ กะยาวเติบอยู่ สุดศาลเจ้าปู่นาคาเนาะค่ะเนาะ กะขอโชคลาภ เรื่องการงาน โชคลาภบารมีได้ค่ะ หลังจากที่เฮาไหว้ศาลท่านปู่แล้ว เฮากะสิพามาเบิ่งบริเวณรอบๆเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปไหว้ปู่ดำเนาะค่ะ ถัดจากศาลศาลาปู่เพชรกะสิเป็นศาลองค์ปู่ขาวปู่ดำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบ่อน้ำทิพย์เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปไหว้ปู่ดำกัน บรรยากาศก็สิเงียบๆ แน่ ถ้ามาวันปกติ ไปไหว้ปู่ขาวปู่ดำกันค่ะ ตรงนี้ก็สิเป็นศาลปู่ขาวปู่ดำเนาะค่ะ สาธุ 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 ผู้ใดสมพร สมมุ่งมาดปรารถนากะสิมีแท่นหม่องให้วางของไหว้ ของหยังอยู่เนาะค่ะ แท่นบูชาของไหว้ค่ะ อันนี้ก็คือศาลปู่ขาวปู่ดำ ขอโชคลาภบารมี ผู้ใดว่างก็มาเด้อพี่น้อง ลองมาสัมผัสเบิ่ง ทุกๆ อย่าง ถ้าเฮามีจิตศรัทธาแล้ว ข้อยเชื่อว่ามันต้องเกิดปาฏิหาริย์ทุกคน ขอเพียงแค่เฮามีจิตศรัทธาเนาะค่ะเนาะ